สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จะพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เพิ่ง ออกมาสู่ตลาดของบริษัท LifeVantage ชื่อ TrueScience Liquid Collagen นะครับ ก็อย่างที่คุณลินดาได้เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้ก็คือปี 2020 ตลาด คอลลาเจนเนี่ยมีมูลค่าถึง 8.36 พันล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา และมีการเติบโตถึง 9% ต่อปี และเป็นตลาดที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆ ในปี 2028 จะมียอด ของคอลลาเจนเนี่ยถึง 16.7 พันล้านเหรียญนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าตลาดจะเป็นการแข่งขันที่สูง ตัวจริงก็มีความสำคัญวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะกลายเป็นตัวจริงในท้องตลาดที่ไม่มีใครเหมือน ลองมาดูว่าข้อมูลที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะได้ดูและได้ฟังจากหลายๆคลิปด้วยกัน แต่ที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นคลิป ของดร.เซฟเนสแตนนะครับ ซึ่งเป็น แพทย์ที่ดูแลทางด้านผิวหนัง จบ การแพทย์จาก Harvard และ MIT เป็น Dual MD เลยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ มีประสบการณ์การดูแล ลูกค้าเกี่ยวกับผิวหนังเนี่ยมาถึง 20 ปีด้วยกัน เน้นการดูแล ผิวดูแล ลูกค้าเนี่ยเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็เป็นแบบ องค์รวมด้วยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆ เดี๋ยวขอ share screen เลยนะครับ ครับดร.ซาฟเนแซนเป็น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนัง ด้านเครื่องสำอางด้วยนะครับ คุณหมอเนี่ยมีความเชื่อมั่นใน TrueScience Liquid Collagen มากๆ เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยสนับสนุน ทางด้านงานวิจัยและก็ทางวิทยาศาสตร์ TrueScience Liquid Collagen เป็นสูตรที่โดดเด่นโดยเฉพาะ เพราะว่าสามารถที่จะกระชับผิวนะครับกระชับผิวของเรา โอเคครับสามารถที่จะกระชับผิวให้ความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสได้ในเวลาน้อยกว่า 8 สัปดาห์ มีส่วนผสมที่มีคุณภาพสูงของคอลลาเจนจากปลา และมีสารสกัดจากพืชหลาย ๆ อย่างที่ดีกว่าในท้องตลาด เพราะสามารถที่จะทำงานหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ไม่เพียงแต่เติมนะครับ เหมือนยี่ห้ออื่นเนี่ยเติมคอลลาเจนไปในร่างกาย แต่ผลิตภัณฑ์ยังลดการ เสื่อมสลายของคอลลาเจนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่โดดเด่นและชัดเจน อันที่ 3 ยี่ห้ออื่นไม่มีแน่นอนก็คือกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นจะบอกได้ว่าผลิตภัณฑ์ TrueScience Liquid Collagen เป็น Activator ตัวหนึ่ง ปัญหาที่คุณหมอพูดถึงว่าปัญหาส่วนใหญ่ของผู้คนเนี่ยก็คือ การมี สภาพผิวที่ไม่ดี เช่นมีริ้วรอย มีการหย่อนยาน มีผิวที่ไม่สดใส เป็นเพราะมีการลดลงของคอลลาเจนนะครับ อะไรคือคอลลาเจนทำไมจึงมีบทบาทต่อผิวหรือต่อร่างกายของเราขนาดนั้นนะครับ คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่พบมาก ในร่างกายของเรานะครับถึง 25 ถึง 30% เมื่อเทียบแล้วเนี่ยเป็นโปรตีนที่มีสัดส่วนที่สูงมากนะครับ มีเป็นส่วนที่เป็นโครงสร้างที่สำคัญของเซลล์ผิวหนัง ของกระดูกนะครับของผมของข้อต่อและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยร่างกายของมนุษย์เราจะสร้างคอลลาเจน จากกรดอะมิโนที่ได้จากอาหารที่เราทานเข้าไป แต่การสร้างคอลลาเจนเนี่ยจะลดลงครับ แน่นอนนะครับ เมื่อเรามีอายุตั้งแต่ 20 ปีปลายๆนะครับ หรือ 25 ปีขึ้นไปหรือต้นๆ 30 นะครับ การสร้างคอลลาเจนของเราจะลดลง จากปัจจัยต่างๆนะครับ หลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารที่เราทานนะครับ เป็นอาหารที่ไม่ได้คุณภาพ ไม่ครบหมวดหมู่ แสงแดดที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้นะครับ ความเครียดต่างๆ การนอนหลับที่ไม่ดีและในที่สุดเนี่ยนำไปสู่การเกิด oxidative stress อย่างที่เราเคยรู้มาแล้วนะครับ ก็คือความไม่สมดุลของอนุมูลอิสระ และการลดลงของอนุมูลอิสระที่ร่างกายไม่สามารถทำให้ลดลงได้ทำให้ผล ที่เกิดขึ้นก็คือไปลดคอลลาเจน ในร่างกายของเราทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยเสื่อมสลายนะครับ การสูญเสียคอลลาเจนเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพ ส่งผลต่อผิวพรรณของเราส่งผลต่อ เส้นผมของเราเล็บและอื่นๆอีกมากมาย TrueScience Liquid Collagen มีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาอย่างที่กล่าวไปแล้ว แล้วก็สารสกัดจากพืชนะครับ เรามาดูว่าคอลลาเจน ที่เป็นส่วนผสมของปลาเนี่ยจะทำหน้าที่ในการเติมคอลลาเจนที่เราขาด ส่วนสารสกัดจากพืชนะจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนด้วยตัวเอง ในนี้ก็คือส่วนของการ activation นั่นเอง และที่สำคัญเนี่ยยังช่วยในการที่จะลด oxidative stress นะครับ อันนี้เป็นส่วนของสารสกัดจากพืชที่มีบทบาทสำคัญนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยนะครับกลับมามีคอลลาเจน แล้วก็ผิวเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ คอลลาเจนมีหลายชนิดด้วยกันนะครับ จะเรียกว่า type ต่างๆ แต่ละชนิดเนี่ยมีบทบาทที่ต่างกัน 90% ของคอลลาเจน จะเป็น type 1 นะครับ หรือประเภทที่ 1 แล้วก็เป็นส่วนสำคัญของการมีผิวที่ สดใสหรือผิวที่สวยนี่แหละครับ คอลลาเจนจากปลาให้คอลลาเจนถึง 10 ชนิด อันนี้เป็นคอลลาเจนที่เรา มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เป็นคอลลาเจนชนิดที่ 1 มากที่สุด รวมทั้งกรดอะมิโนอื่น ๆ ที่จะทำให้เกิดความยืดหยุ่น แล้วก็เกิดความชุ่มชื้นในผิวของเรา ปลาที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์เป็นปลา ทิลาเพีย แล้วก็แพงกาเซียสนะครับ ก็เป็นการสกัดโดยใช้กระบวนการเรียกว่า enzymatic hydrolysis ก็คือการทำให้โปรตีนหรือคอลลาเจนเนี่ยย่อยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ใช้สารเคมีแต่ใช้น้ำเท่านั้นนะครับ จึงออกมาอยู่ในรูปของของเหลว และมีปริมาณที่สามารถนำไปใช้เนี่ยได้สูงหรือเราเรียกว่า bioavailability เนี่ยนะครับ ก็ประโยชน์ของคำว่า hydrolyze นะครับ hydrolyze collagen เนี่ย ก็จะอยู่ในรูปแบบที่ทำให้เกิดความเข้มข้นเนี่ยสูง แล้วก็ช่วยทำให้การ ยืดหยุ่นเนี่ยดี ทำให้เกิด ความชุ่มชื้นสูงด้วยนะครับ Hydrolyzed Collagen จะทำให้การย่อยการดูดซึมสู่กระแสเลือดเนี่ยไปถึงผิวหนัง ไปถึงเส้นผมและก็เซลล์อื่นๆ มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ ผลลัพธ์จากงานวิจัยครับเขาบอกว่าผลลัพธ์จากงานวิจัยจากการใช้ Liquid Collagen TrueScience Liquid Collagen เนี่ย 5 กรัม จะเพิ่มความชุ่มชื้นลดการสูญเสียของคอลลาเจนได้ถึง 33%สิ่งที่แตกต่างอย่างมากนะครับก็คือส่วนที่เป็นสารสกัดจากพืชนี่แหละครับ ที่อยู่ใน TrueScience Liquid Collagen นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราใช้สารสกัดจาก Red Quinoa หรือคีนัวแดงนั่นเองนะครับ จากงานวิจัยพบว่า Red Quinoa เนี่ยจะไปกระตุ้นเซลล์หลาย ๆ กลไกทำให้สนับสนุนการมีสุขภาพดีจากภายในนะครับ กระตุ้นทำให้เกิดการสร้างและการเปลี่ยนอะมิโนเนี่ยไปสู่นะครับโครงสร้าง ที่เราเรียกว่า Type 1 Collagen นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนในการสนับสนุนปกป้องผิวจาก Oxidative Stress Red Quinoa มีเอนไซม์ที่ลดนะครับลดเอนไซม์ที่ไป สลายคอลลาเจน แล้วก็เพิ่มเอนไซม์ที่ต้านอนุมูลอิสระ หลาย ๆ คนคงทราบดีว่าเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญก็คือ SOD แล้วก็ Catalase นะครับ เรามาดูตัวเลขนี้เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นนะของ Catalase เนี่ยถึง 202%และเป็นการเพิ่มขึ้นของ SOD 27 เท่าหรือ 2,700%นะครับถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการเลือก Red Quinoa หรือคีนัวแดงเนี่ยเป็นการเลือกที่มาจากการปลูกการเก็บเกี่ยว แล้วก็การ ใช้วิธีตามธรรมชาติที่จะทำให้ได้ พฤกษเคมีหรือสารสกัดที่ให้ผลลัพธ์สูงที่สุดเลยนะครับงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า Red Quinoa เนี่ยเพิ่มความเข้มข้นของคอลลาเจนเราได้ถึง 42% แล้วก็ลดรอยตีนกานะครับได้ถึง 10% ลดความหยาบของผิวได้ถึง 10% นะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ พบว่ามีส่วนผสมที่มาจากบลูเบอร์รี่ green acerola cherry young pumpkin fruit นะครับทั้งหมดเนี้ยจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิด สนับสนุนให้มีวิตามินซีนะครับถ้าขาดวิตามินซีแล้วเนี่ยกระบวนการสร้างคอลลาเจนของร่างกายก็จะไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็วิตามินซียังมีส่วน และมีบทบาทในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ส่งเสริมการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินแล้วก็ส่งเสริมการทำให้เกิดความชื้นในผิวด้วยนะครับการทำงานแบบ synergy นะของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า TrueScience Liquid Collagen ด้วยนะครับก็อันนี้ก็คือตัวเลขที่การเพิ่มอิลาสตินของเซลล์ผิวของเราเพิ่ม 7 เพิ่ม 8% แล้วก็เพิ่ม ความ ชุ่มชื้นของผิวด้วยนะครับรสชาติครับในการทานผลิตภัณฑ์ TrueScience Liquid Collagen เนี่ยเราจะทาน 1 ขวดต่อ 1 วันนะครับก็จะมีรสชาติที่อร่อยครับเพราะว่าเป็น Apple Berry นะครับ ส่วนยี่ห้อต่างๆที่มีขายในท้องตลาดเนี่ยอาจจะมีรสชาติที่เป็นคาวปลานะครับหรือรสชาติเฝื่อนๆหรือแม้แต่เป็นแคปซูลที่อาจจะทำให้ติดคอของเรานะครับของเรารสชาตินะมีรสชาติของ Apple Juice นะ Cranberry Raspberry Strawberry รสชาติเป็นผลไม้ก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีส่วนผสมของนมใดๆทั้งสิ้นไม่มีส่วนผสมของสารกันบูด ไม่มีตัวทำละลายแล้วก็ไม่ตัดต่อพันธุกรรมนะครับก็สำหรับทุกๆท่านที่ทานคอลลาเจนยี่ห้ออื่นๆอยู่แล้วนะครับก็แนะนำเลยนะครับวันนี้เรามีทางเลือกที่ดีของผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้เราได้ทั้ง3อย่างก็คือการเติมคอลลาเจนเข้าไปการทำให้เกิดการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนและเป็นการส่งเสริมให้เกิดการคงคอลลาเจนเนี่ยอยู่อย่างยาวนานที่สุดนี่คือสิ่งที่จะทำให้ทั้งผิวเราผมเราเล็บเราและที่สำคัญเนี่ยอวัยวะสำคัญสำคัญเช่นกระดูกเอ็นข้อต่อต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับวันนี้ก็ แบ่งปันข้อมูลของคอลลาเจนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ